สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการตั้งปรริญญาพระภิกษุและสามเณรเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง ครั้นเสด็จพระราชดำเนินถึงเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถทรงพระสุรายทรงเจิมเทียนที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงในวันวิสาขบูชาจำนวนหกพระอารามได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าจำนวนเจ็ดพระอารามได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดบรมนิวาสราชวรวิหารและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ทรงจุดเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาทรงกราบสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมศิลาทรงกราบ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดยศปริญญาแด่พระภิกษุและสามเณรที่สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เจ็ดสิบสอง รูปและปริญญาธรรมหกประโยคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สองร้อยสี่สิบสอง รูปพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาจบแล้วทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ที่เจริญชัยมงคลคาถา โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ชนะการประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนสามรายเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลประกอบด้วยรางวัลที่หนึ่งนายจตุพรธิราพร รางวัลที่สองนายสุปรินทร์มานะเมธาวีและรางวัลที่สามนายธีรวีแพรบัว ต่อจากนั้นทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาตั้งประเรียนพระภิกษุและสามเณรมีมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีทรงตั้งประเรียนในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีทรงตั้งประเรียนเพื่อพระราชทานพัดยศแด่พระภิกษุและสามเณรเฉพาะที่สอบได้ประเรียนธรรมสามประโยคหกประโยคและเก้าประโยคณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชบัณฑิตยสภาจัดประกวดแต่งหนังสือสอนพระพุทธศาสนาแก่เด็กซึ่งหนังสือเรื่องใดที่ได้รับการตัดสินให้ได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์พระราชทานในวันวิสาขบูชาเป็นราชประเพณีสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายปลิวตรีวิศวเวชประธานกรรมการบริหารบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนและประธานกรรมการบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบัตรโดยสารรถไฟฟ้าชนิดทองคำแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีเปิดงานเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติเขตพระนครกรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมวิสาขบูชานานาชาติ วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่ ยี่สิบ ที่คณะกรรมการสมาคมสภาสากลวิสาขบูชาโลกได้มีฉันทามติให้คณะสงฆ์ไทย รัฐบาลไทย มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือมจร ร่วมกับภาคีเครือข่ายเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้าและเพื่อประกาศคุณูปการของพระพุทธศาสนาที่มีต่อธรรมาภิบาลและการพัฒนามรดกทางปัญญาที่สำคัญของโลก แสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวพุทธตั้งแต่ระดับประเทศและระดับนานาชาติ พร้อมทั้งถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาในประเทศไทยให้ประจักษ์แก่สายตาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกในรูปแบบของการประชุมเสวนาภายใต้หัวข้อเรื่องความสามัคคีและการโอบรับความหลากหลายเพื่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์พุทธปัญญาเพื่อสันติภาพโลกและการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยมีพระประมุขสงฆ์ประมุขสงฆ์ผู้นำศาสนานักวิชาการทางศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมจำนวนกว่า หนึ่งพัน รูปคนเข้าร่วมงาน ทั้งนี้ในช่วงค่ำวันนี้ผู้แทนชาวพุทธจากทั่วโลกจะร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นานาชาติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมแผ่เมตตาเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาณบริเวณพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมด้วย สำหรับวันวิสาขบูชาเป็นวันที่องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันสำคัญสากลของโลกเนื่องด้วยเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าพระบรมศาสดาแห่งพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนแนวทางปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักธรรมคำสอนเมตตาธรรมและขันติธรรมเพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพื่อให้เกิดสันติสุขในสังคมอันสอดคล้องกับแนวทางของสหประชาชาติซึ่งในปีนี้คณะสงฆ์และรัฐบาลเวียดนามเป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันวิสาขบูชาโลกครั้งที่ ยี่สิบ เมื่อวันที่ หกถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาเวียดนามเมืองโฮจิมินห์สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมีพระประมุขสงฆ์ประมุขสงฆ์ผู้นำศาสนานักวิชาการทางศาสนาและพุทธศาสนิกชนจำนวนกว่า สองพันเจ็ดร้อย รูปคนจาก แปดสิบห้า ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมงาน โดยในที่ประชุมมีฉันทามติประกาศปฏิญญาโฮจิมินห์ตามแนวทางของพระพุทธศาสนาต่อความท้าทายเร่งด่วนต่างๆของโลกโดยยึดหลักการไม่ใช้ความรุนแรงมีความอดทนและส่งเสริมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ตามหลักปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน องคมนตรีเป็นประธานปิดการอบรมจิตอาสาบริการวิชาการและวิชาชีพชมรมวิชาชีพในโครงการกองทุนการศึกษาจังหวัดอุตรดิตถ์ วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านห้วยลึกอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ให้การต้อนรับ ในการนี้องคมนตรีเป็นประธานปิดการอบรมจิตอาสาบริการวิชาการและวิชาชีพชมรมวิชาชีพซึ่งโครงการกองทุนการศึกษาร่วมกับวิทยาลัยพาณิชยการเชตุพนกรุงเทพมหานครวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์วิทยาลัยเทคนิคแพร่วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยวิทยาลัยอาชีพพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์วิทยาลัยอาชีพรัตนประสิทธิ์วิทย์จังหวัดอุตรดิตถ์สถาบันเทคโนโลยีปทุมวันกรุงเทพมหานครและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.จัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมทักษะทางวิชาการและวิชาชีพควบคู่ไปกับการปลูกฝังจิตสำนึกด้านคุณธรรมจริยธรรมและจิตอาสาในการสร้างคนดีมีทักษะและมีงานทำรวมทั้งเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมทำให้สามารถมีอาชีพเลี้ยงตนเองได้ในอนาคตและมีจิตสาธารณะตลอดจนกระตุ้นให้เยาวชนและผู้ปกครองหันมาสนใจและเห็นคุณค่าของการศึกษาในสายวิชาชีพมากยิ่งขึ้นซึ่งเด็กและเยาวชนล้วนแต่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ โอกาสนี้องคมนตรีมอบทุนสำหรับติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ให้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยลึกโดยได้รับการสนับสนุนจากชมรมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์ ห้าสิบสาม สกายแล็บ สำหรับการอบรมครั้งนี้มีผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยลึกซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมและประชาชนที่สนใจในพื้นที่กว่า สองร้อย คนเข้าร่วมฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น สาม หลักสูตรประกอบด้วยการฝึกอบรมทำแชมพูและน้ำยาล้างจานจากพืชสมุนไพรการฝึกอบรมทักษะการเป็นอินฟลูเอนเซอร์และฝึกอบรมการใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะสำหรับการศึกษานอกจากนี้มีกิจกรรมให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิบริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าและบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์มีประชาชนเข้าไปรับบริการกว่า หกร้อย คน โครงการกองทุนการศึกษาดำเนินงานตาม สาม เสาหลักคือด้านสิ่งแวดล้อมความรับผิดชอบต่อสังคมและทางเศรษฐกิจ ห้า กลยุทธ์ประกอบด้วยการพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัยคุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพและการบริหารจัดการโรงเรียนอันเป็นการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยเฉพาะโครงการด้านการศึกษาในถิ่นทุรกันดารเพื่อสร้างคนดีสู่สังคม มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดสกลนครและจังหวัดพิษณุโลก วันนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอสว่างแดนดินอำเภอวาริชภูมิอำเภอพังโคนรวมจำนวนสี่ครอบครัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจดังนี้ ที่เทศบาลตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นางสมจิตพรหมแพงบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ แปด ตำบลบงเหนือ อำเภอสว่างแดนดินประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนายสุกฤตอรุณวิงบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ แปดสิบหก หมู่ สิบสอง ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างแดนดินประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่องค์การบริหารส่วนตำบลวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นายจันเพ็งนันทราชบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ สี่สิบหก หมู่ แปด ตำบลวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ ประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลาประชาคมบ้านท่าลาดหมู่ที่ เก้า ตำบลไฮหย่อง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นางสาววิไลลักษณ์สมัยบ้านที่อยู่อาศัยเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก หมู่ เก้า ตำบลไฮหย่อง อำเภอพังโคน ประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ในการนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดสกลนครอาทิสำนักงานเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มอบเงินและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยด้วย เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทับหนึ่งห้า หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองพิษณุโลก มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอัคคีภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและบำรุงขวัญกำลังใจโดยมีนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นางสาวมาลิกาสิงโตอาศัยอยู่บ้านเลขที่ดังกล่าวประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังและมอบให้แก่นางสาวสุรีพรสิงโตอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าทับหนึ่งสี่ หมู่ที่ สาม ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกันประสบอัคคีภัยจากเหตุการณ์เดียวกันบ้านเรือนได้รับความเสียหายบางส่วนการได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวสิงโตอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรแก่ทุกจังหวัดทั่วประเทศเช่นไปปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลในในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่จะทรงปลูกเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตว่าต้นพระศรีมหาโพธิยาลงกรณ์มีความหมายว่า พระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้และที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้เชิญไปปลูกใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยว่าต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรมีความหมายว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดจัดพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรพร้อมกันทั่วประเทศในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานที่ที่จังหวัดพิจารณารวม เจ็ดสิบเจ็ด แห่งคือวัด สี่สิบสี่ แห่ง ศาสนสถาน ยี่สิบเอ็ด แห่ง สวนสาธารณะ เก้า แห่ง และอื่นๆ สาม แห่ง วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธสำหรับพุทธศาสนิกชนทุกนิกายทั่วโลกเป็นวันสำคัญในระดับนานาชาติตามข้อมติของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในศาสนาพุทธสามเหตุการณ์คือวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเหตุการณ์ทั้งสามเหตุการณ์เกิดขึ้นในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก สำหรับต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้ที่สำคัญมีความเกี่ยวเนื่องกับพุทธประวัติคือพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราตำบลพุทธคยาอำเภอเมืองพาราณสีสาธารณรัฐอินเดีย เป็นพันไม้ที่พุทธศาสนิกชนสักการะบูชามาตั้งแต่สมัยพุทธกาล จบข่าวในพระราชสำนักในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ